น้องๆม สาม นะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นของม สาม เทอมหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ จากข้อนี้นะคะเขาบอกว่าให้แก้นะคะอสมการของอันนี้นะคะอสมการนะคะจะมีมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ อันนี้คือเรื่องของอสมการนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เริ่มจากการที่เราเนี่ย
คุณครูขอขายของสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะปีการศึกษาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ คุณครูได้เปิดคอร์ส math เทอมหนึ่งนะคะ สอนสดออนไลน์ระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม เราจะเริ่มเรียนนะคะ กันช่วงเปิดเทอมเดือนพฤษภาคมนะคะ น้องๆ ผู้ปกครองที่ดูคลิปคุณครูนะคะ สนใจที่อยากเรียนกับคุณครูนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามและก็สมัครเรียนได้นะคะ ผ่านลิงก์หน้าโปรไฟล์ของคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดนะคะ ติดตามคุณครูด้วยคุณครูจะได้ชื่นใจนะคะ ไปเฉลยกันต่อค่ะ
นะคะ มีติ่งอยู่สองอันนี้ใช่ไหมคะ ก็คือสองนี้ทำอะไรอยู่สองนี้ก็คือหารอยู่ใช่ไหมคะ ย้ายไปเป็นคูณนะคะ แล้วห้าทำอะไรอยู่คะห้าก็หารอยู่ก็ย้ายไปเป็นคูณเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ ย้ายไปยังไงก็คือห้าย้ายไปนะคะ ก็คือห้านะคะจะคูณกับก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ แล้วก็ไม่เท่ากับสองนะคะ จะคูณกับตัวนี้ทั้งก้อนนะคะก็คือเอาง่ายๆคือเราเอาไปคูณไขว้เนาะได้แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยน้องเนี่ยก็เอาห้าเนี่ยเข้าไปแจกแจงนะคะในวงเล็บ และสองนะคะก็เอาเข้าไปแจกแจงในวงเล็บเหมือนกันนะอ่ะแจกแจงสาม ห้า สิบห้า สิบห้า x บวกด้วยห้า หนึ่ง ห้า ห้า x ไม่ใช่ สิบห้า x บวกห้านะคะแล้วก็ไม่เท่ากับ